สวัสดีวัยรุ่น วันนี้เรามา ประกอบ แกนโช้คซินโช้คกัน ก็ มาดูกันก็ นี่ก็เป็นซินโช้คใหม่ เบิร์ก เวฟร้อยสิบไอครับ ก่อนนี้เราล้างก็สะอาดเรียบร้อย อันนี้เก็บสีทำสีล้างเรียบร้อยครับ ก็ ง่ายๆร้อยสิบไอเดิมมันจะมีมานี่ มีแหวนรองนี่ครับ เราก็ใส่แหวนไป มันจะมีแหวนรองในนี้มาอันนึง ครับ ทาหน่อยจาระเอ ทาหล่อลื่นเข้าไปนะครับ ทาทาทา มันลื่นหน่อย มันมีสองหน้านะ ครับ เอาหน้านี้ ขึ้นนะหน้านี้ลง แล้วก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ นี่ ง่ายๆเลยเล็กน้อย มันก็มีเครื่องมือตอกซินนะครับ มีเครื่องมือหรือใครจะใช้ลูกบล็อก หรือใครจะใช้ลูกปืน ล้อมาตอก แต่อันนี้เราใช้ซินเดิมเลย งัดออกมาซินเดิม มันไม่เสียหายนะครับ เนี่ยมันไม่เสียหาย เราก็ล้างให้สะอาดก่อน ใช้เนี่ย มันแข็งแรงนะครับ เอาเพื่อมาตอกซิน นี่ครับ ตอกซินนี่เราก็วางนี่ไปเลยนี่ ตอกเลยค้อนนี่ดีตอก ไม่ต้องกลัวเสียหาย นะครับ ตอกให้มัน ไล่ตอกไปนะครับ นะครับ นะพอมันสุดแล้วมันก็จะเสียง สะท้านนะครับ มันไม่มีปิ้นนะครับ มันก็ออกได้ง่ายๆนี่ออกง่าย นี่ดู นะครับ เป๊ะนะครับ ล็อก เราก็ใส่กิ๊บล็อก นะครับ เราหา อะไรง่ายๆ แล้วก็ใช้ได้ ปกติล้างให้สะอาดให้มันดี ซีกันฝุ่น นี่ครับตบโป๊ะครับ เรียบร้อย คันนี้ก็โหลดไลน์โหลดในหนึ่งนิ้ว นี่เสียงเดิมๆจะเป็นอย่างนี้ นี่ก็บ้านๆนิดเดียว สปริงคาร์ดร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้ เกือบนิ้ว ใส่ได้เลยครับ โหลดใน แกน มันจะโผล่ ประมาณนี้ นี่โหลดปุ๊บมันจะประมาณนี้ กำลังสวย นะครับ เราก็สปริงใส่ไปก่อนเลย เพื่อจะไม่ให้มันไหลนะครับ นี่ เราหงายปุ๊บจับนี่ใส่ แย่ไปประวด ซิน ซินแท้มันจะมีไอ้นี่นะครับ มันจะมีจระบีหล่อลื่นอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็น็อต นี่น็อตเดี๋ยวเรายิงขัน มีแหวนทองแดงนะครับ แต่เดิมๆของโรงงานนะมันมีกาวทานะครับ กาวทาเหมือนกาวยางทาแล้วก็ ทาไว้เลย กัน กันเหนียว นะครับบางทีแหวนเวิร์นมันมีปัญหา ถ้าเดิมๆนิดเดียวเนี่ยทานิดนึงแล้วยิงเข้าไปมันก็จะไปล็อก นะครับ ใครจะไม่ทาก็ได้ทาก็ได้ก็ขันเข้าไปใช้มือขันเข้าไปก่อน นะครับแล้วก็ นี่ ยิง บล็อกฟ้ายิงเข้าไปเลย จบ แค่นี้ ทีนี้เราก็เดี๋ยวไล่น้ำมันแล้วแต่เราจะเอาไล่ทรงไหนยางเล็กยางใหญ่จะเอานุ่มแค่ไหนจะใช้น้ำมันอะไรก็แล้วแต่สะดวกสบายนะครับ ก็ประมาณนี้ฝากด้วยครับรอนานการช่างคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เม้นต์ด้วยกันนะจ๊ะสวัสดีครับ